กดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องจุกน้องแก้วสามารถอุดหนุนสติ๊กเกอร์ LINE ได้นะขอรับ
นี่คือภาพถ่ายที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล ฟังดูเวอร์ใช่ไหม แค่รูปถ่ายธรรมดากับเด็กไทยสองคนที่ผมเพิ่งรู้จักวันนั้นเอง แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมเกลียดเมืองไทยครับ พูดตรงๆเลย ผมเคยคิดว่าเมืองไทยเป็นประเทศโลกที่ สาม ล้าหลัง ร้อน อันตราย คนพูดอังกฤษไม่ได้ แล้วก็สกปรกไปหมด ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพ่อถึงต้องมาทำงานที่นี่ แล้วลากผมมาด้วย
แม่กับพ่อแยกทางกันไปแล้ว น้องสาวก็อยู่กับแม่ ผมเลยไม่มีทางเลือกต้องมากับพ่อ มาอยู่ที่นี่ สาม ปี ตอนนั้นผมคิดแค่ว่า แค่รอเวลาให้ครบ แล้วกลับอังกฤษให้เร็วที่สุด
แต่ทันทีที่ลงเครื่อง ผมเริ่มสงสัยนิดหน่อย นี่เหรอเมืองไทยที่ผมเคยเกลียด ตอนนั้นผมไม่รู้อะไรเลย ว่าอีกไม่นาน เมืองที่ผมไม่ชอบ ไม่อยากเหยียบแม้แต่วันเดียว จะกลายเป็นที่ที่ผมไม่อยากจากไปเลย
ผมชื่อ Leo ทอมสันครับ ผมมาจากลอนดอน และนี่คือครั้งแรกที่ผมเหยียบแผ่นดินไทย ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมาอยู่ที่นี่จริง ๆ ตอนแรกในหัวผม มีแต่ภาพลบๆ เกี่ยวกับเมืองไทยเต็มไปหมด แต่สนามบินนี่ก็ดูสะอาดดีนะ แอร์เย็นด้วย ไม่เหมือนในหัวผมเลยสักนิด
เรานั่งแกร็บเข้าเมือง เป็นรถเก๋งสีขาวคันเล็กที่เปิดแอร์เย็นเจี๊ยบกับเปิดเพลงลูกทุ่งไทยเบาๆ ระหว่างทาง คนขับชื่อพี่หมู พูดอังกฤษได้ไม่เยอะ แต่เขาพยายามคุยกับผมตลอดทาง เขาถามว่าเคยมาประเทศไทยไหม ชอบกินอะไร ทะเลหรือภูเขา ผมหัวเราะนิดๆ แล้วตอบว่า ยังไม่รู้อะไรเลยครับพี่ แต่ตอนนี้ผมหิวมาก รถแล่นผ่านเมืองกรุงเทพ ผมเห็นตึกสูง ห้างใหญ่ โรงเรียนสีขาวสะอาด และผู้คนมากมายที่เดินกันอย่างมีจังหวะ ผมเริ่มรู้สึกว่า ที่นี่ไม่ได้ล้าหลัง มีจังหวะของตัวเอง จังหวะที่ไม่ได้เร่งรีบเหมือนลอนดอน แต่มันเต็มไปด้วยชีวิตของผู้คนจริง ๆ
เราพักกันที่คอนโดแถวแถวรามอินทราพ่อบอกว่าอยู่ใกล้ที่ทำงานเขา ห้องกว้าง สะอาด มีแอร์ มี Wi-Fi มีร้านสะดวกซื้อหน้าโครงการ แล้วก็มีแม่บ้านทักผมว่า hello ด้วยรอยยิ้มกว้างมาก ผมเริ่มรู้สึกว่า บางที การมาที่นี่อาจจะไม่ใช่เรื่องแย่อย่างที่คิดก็ได้
วันรุ่งขึ้นหลังจากมาถึง พ่อพาผมออกไปเดินรอบๆหมู่บ้าน มันเป็นซอยเล็กๆ ในกรุงเทพที่เต็มไปด้วยบ้านหลังเล็กๆ ร้านขายของชำ เสียงคนคุยกัน เสียงหมาเห่า เสียงจักรยานวิ่งผ่าน กับแดดเช้าที่ร้อน แต่น่าแปลก มันรู้สึกอบอุ่น ผมเดินตามพ่อไปแบบง่วงๆ หิวด้วย ไม่ได้กินข้าวเช้ามา จนเดินมาถึงร้านหมูปิ้งร้านหนึ่ง ควันลอยขึ้นมา หอมมาก ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่กลิ่นมันดึงผมให้หยุดเดิน
มีเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้า ตัวเตี้ยกว่าผมนิดหน่อย ผิวแทน ผอม ใส่เสื้อลายดอกสดใส กางเกงขาสั้น สะพายเป้เล็กๆ เขาหันมาเห็นผม แล้วก็ยิ้มแบบไม่มีเหตุผล พร้อมกับยื่นหมูปิ้งมาให้ไม้หนึ่ง You you take this good มาก good มาก ผมงงมาก ไม่รู้จักกันเลย อยู่ดีๆ ยื่นไม้ปิ้งมาให้ ผมหันไปมองพ่อ พ่อก็พยักหน้าให้ลองรับไว้ แล้วกัดคำแรก แล้วผมก็หยุดเงียบไปเลย เพราะมันอร่อยมากมาก ผมไม่เคยคิดเลยว่า หมูที่เสียบไม้นิดเดียว จะมีรสชาติที่ทำให้ผมหยุดคิดถึงบ้านได้ มันทั้งหวาน เค็ม นุ่ม มีกลิ่นไม้เบาๆ แล้วตามด้วยข้าวเหนียวร้อนๆ ที่เขายื่นให้ ผมเผลอพูดออกไปว่า Wow I love this เด็กคนนั้นหัวเราะใหญ่เลย แล้วก็บอกว่า my name is Ball แล้วก็ชี้มาที่ผม ผมยิ้มแล้วตอบไป Leo และนั่นแหละคือเพื่อนคนแรกของผมในเมืองไทย
ผมไม่รู้หรอกว่าทริปนี้จะพาผมไปพบกับอะไรบ้าง แต่ผมรู้สึกได้ตั้งแต่วันนี้เลยว่า เมืองไทยอบอุ่นกว่าที่ผมเคยคิดไว้มากจริง ๆ